สวัสดีครับผมวันนี้เกตอิมพอร์ตนะครับมานำเสนอวิธีการใช้งานนะครับรถมินิ ATV 125cc นะครับผมนะฮะตัวนี้เรามาดูที่ด้านบนครับสวิตช์ก่อนนะครับผมนะฮะ ครับตัวสีเหลืองนี่คือสวิตช์สำหรับสตาร์ทเครื่องนะครับผมนะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์กุญแจนะครับผมอันนี้ปิดอยู่นะครับเปิดก็บิดเท่านี้เองครับผมแล้วก็นี่ก็ปิด นะครับดับเครื่องแล้วนะครับผมนะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นเบรกนะครับเบรกก็สามารถที่จะกดล็อก นะได้ด้วยนะเหมือนเบรก เหมือนเบรกมือรถยนต์ครับผมเนี่ยกดล็อกไว้ นะครับนะฮะเวลาปลดล็อกก็กดนะครับแล้วก็นี่ขึ้นนะครับนี่คือการปลดล็อกนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น นะครับที่เปิดไฟหน้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นแต่นะครับ แต่เหมือนแตรรถยนต์นะครับแต่มอไซค์นะครับผมนะครับตัวนี้ก็เป็นถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันนี้เติมน้ำมัน95แก๊สโซฮอล์95 91ได้เลยนะครับผมนะครับเบนซินนะครับผม นะครับผมมาดูในส่วนเรื่องของเกียร์นะครับผมเกียร์นะครับ เกียร์ก็ง่ายๆครับผมนะครับเป็นเดินหน้า3จังหวะแล้วก็ถอยหลัง1นะครับเวลาเดินหน้าก็กดลงไปเฉยครับกดเกียร์1นะครับเกียร์2เกียร์3นะครับเวลาเราจะถอยหลังนะครับเราก็กดมาข้างหลังก่อนกดจากเกียร์3มาเป็นเกียร์2เกียร์1เกียร์ว่าง นะครับแล้วถอยหลังก็กดอีกครั้งหนึ่งครับก็จะเป็นเกียร์ถอยหลัง นะครับผมนะฮะถ้าต้องการเดินหน้าก็กดกลับมาที่เกียร์ว่าง นะครับแล้วก็ค่อยเป็นเกียร์1เกียร์2เกียร์3อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ใช้ง่ายนะครับผมนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทเครื่องดูก่อนนะครับผมนะฮะวิธีสตาร์ทเครื่องนะครับผมนะฮะง่ายๆครับ บีบกุญแจนะครับผมนะครับบีบเบรกด้วยนะครับเวลาสตาร์ทเครื่องนะครับผมถ้าไม่บีบเบรกจะสตาร์ทไม่ติดนะครับผมหลังจากนั้นก็กดสตาร์ทเครื่องเท่านั้นเองครับผม นะครับผมนี่ฮะวิธีสตาร์ทเครื่องง่ายๆเท่านั้นเองครับผมนะครับ นะครับเวลาดับเครื่องก็ บีบกุญแจนะครับอันนี้ก็คือจบ ครับของการใช้งาน ตัวรถนะครับผม แล้วเรามาดูที่รถพ่วงนะครับผม รถพ่วงนะครับก็ใช้บรรทุกนะครับตามปกตินะครับผม นะฮะส่วนตัวนี้ก็คือตัวที่เป็นตัวพ่วงนะครับผม นะครับนะฮะ อันนี้ถ้าเผื่อเราไม่เอาออก นะไม่แยกรถก็ใช้ได้เลยนะครับในส่วนเวลาเราจะแยกรถ นะครับเวลาเราจะแยกรถนะครับตัวนี้ จะเป็นตัวล็อกนะล็อกชุดนี้เอาไว้นะครับ นะเวลาเราจะแยกรถเราดึงตัวล็อกนี้ออกนะครับผมดึงสลักนี้ออกไป นะครับ แล้วก็เอามือบีบ ด้านล่างนี้นะครับผม มือบีบล็อกออกนะครับบีบล็อก นะครับเพื่อจะคลาย ล็อกออกนะครับจากนั้นเราก็ ดึงออกได้เลย นะครับผม นะครับเวลาจะใส่ นะครับเอามาใส่ นะครับแล้วก็เอานี้ลง นะครับเอานี้ลง ครับให้คอล็อก เดี๋ยวล็อกเข้าไป นะครับ ง่ายๆครับผม แล้วก็เอาสลัก มาใส่ด้วยนะครับผมเมื่อกี้มันออกถอดออกไป นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันหลุดนะครับผม ก็ง่ายๆแค่นี้ครับสำหรับวิธี ใช้กับตัวพ่วงนะครับผม นะครับผม ครับก็เป็นวิธีการใช้ง่ายๆครับสำหรับรถรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ใช้ง่ายมากครับผมนะครับเอาไว้เป็นบรรทุกของอะไรได้เลยนะครับก็รับน้ำหนักได้ถึง300กิโลนะครับผมนะครับ โอเคครับถ้าสนใจนะครับก็ ทักมาได้เลยครับนะครับเบอร์โทรและไลน์ 0618933976 นะครับผมนะครับเซตนี้ทั้งชุดตามคลิปได้เลยครับผมขอบคุณครับ